สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เก Florence Room ค่ะ หรือพี่ฟอนนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ฟอนนะคะจะไปแต่งหน้าออกงานราตรีนะคะ ในโทนสีแดง เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เป็นหน้าสดนะคะ พี่ฟอนนะคะ จะเริ่มต้นด้วยการเตรียมผิวด้วยตัวนี้ค่ะ Baschi Cream นี่ ใช้เป็นอ่า makeup base ก่อน นะคะ เพราะว่างานราตรีเนี่ยน่าจะต้องแบบว่าแน่น แล้ววันนี้นะเป็นลุคโทนแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พอทาตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะขาว ทาเนี่ยที่เคยรีวิวไปอะค่ะ เอาบางๆพอ อ่ะการแต่งหน้าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแต่งหน้าที่หน้าแน่นนะคะ งานผิวกระเบื้องต้องมาต้องมี พี่ฟอร์นะจะใช้ตัวนี้ เราจะแต่งหน้าแปลกไปนิดนึงนะวันนี้ พี่ฟอร์จะใช้ Physicians Formula Concealer นะ สี Fair Light สีขาวที่สุดอะพี่ฟอร์ก็จะทาไปที่ตาก่อน การแต่งหน้าวันนี้เนี่ย จะแหวกจะไม่เหมือนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าพี่ฟอร์จะมาลงรองพื้นที่หลังนะคะ พี่ฟอร์เน้นไปที่คอนซีลเลอร์แต่งตาก่อน เพราะว่าการแต่งหน้าในวันนี้แน่น ใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะ กดไปให้มันแน่นๆ เดี๋ยวพี่ฟอร์จะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่ฟอร์นะ ต้องสงสัยต้องกลับไปใช้ eye cream ตัวเดิมซิสเล่แบบใช้ตัวนั้นแล้วตาไม่เคยมีปัญหาคือตาไม่แห้งเลยอะ ทีนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะคะ เราลงคอนซีลเลอร์แล้ว พี่ฟอร์นะคะ จะใช้ตัวนี้เป็น Eyeshadow Base ของ โฟร์ ยู ทู เพื่อที่จะให้สีของ เอ่อการทาตาวันนี้แน่นปังเป๊ะเวอร์ค่ะ อ่ะพอเราลง Eyeshadow Base ไปแล้วนะคะ พี่ฟอร์แบบไม่ต้องการให้แบบ คือพูดง่ายๆว่าอากาศบ้านเราเนี่ย มันร้อนใช่ปะเราต้องแบบทำยังไงดี เพราะว่าถ้าใครที่ตามมันเนี่ยมันจะมีปัญหาคือแบบกรีดอายไลเนอร์แต่งตาแล้วไหลอะไรอย่างเงี้ย พี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้นะคะ แป้งของ Physicians Formula ตัวนี้เป็นแป้งโบท็อกแต้มไปแค่นิดเดียวก่อน เพื่อเป็นสี base ในการแต่งตา พี่ฟอร์จะใช้ดินสอเขียนคิ้วนี่นะคะของ Merrez'ca เราก็จัดการระเบียบคิ้วของเราไปวาดไปตามโครงคิ้วของเรานะคะ พี่ฟอร์ใช้สีน้ำตาล พี่ฟอร์ก็เขียนไปเดี๋ยวนะ ขอขอขอปรับกระจกนิดนึงมองไม่ค่อยเห็น วันนี้เปลี่ยนมุมด้วยไงคะ ไอ้แป้งเมื่อกี้ที่ลงเอาแค่เบาๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตามันจะเป็นแบบ หนาจนเกินไป พอได้แบบนี้แล้วใช่ปะคะ เราเว้นไว้ตรงหัวใช่ปะ เราก็ใช้แป้งเนี้ย ทำให้มันดูแบบ ฟุ้งๆอ่ะ คือพี่ฟอร์เป็นคนที่มีขนขนคิ้วเยอะนะคะ เข้มในระดับปานกลางไม่ถึงกับเข้มมากนะ พี่ฟอร์ยังไม่จบ พี่ฟอร์จะใช้ของ Ter นี่นะคะ เห็นเป็น step ที่สอง คือพี่ฟอร์ก็แค่เติมตรงฐานให้มันดูคมเข้ม ให้มันดูเป็นชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงข้างบน เห็นไหมคะ มันก็จะแบบดูแบบเป๊ะปังเวอร์นิดนึงนะคะ หลังจากนี้เราจะมาแต่งตากันนะคะ การแต่งตาในวันนี้ง่าย เพราะพี่ฟอร์ใช้แค่ดินสอแท่งเดียว ตัวนี้พี่ฟอร์ไม่แน่ใจว่าเขาอ่านออกเสียงยังไง Clio ป่ะคะ ที่เป็นของเกาหลี พี่ฟอร์ใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นสีออกอ่าแดงเลือดหมู คือไม่ใช่แดงเข้มนะ เป็นแดงแบบแดงแดงทึมๆอะสีเขาเห็นไหมคะ สีเขาจะเป็นแบบแดงๆ ฟอร์ก็จะทำการนะคะ เขียนลงไปที่ขอบตาที่บนเปลือกตา เห็นเห็นสีไหม มันจะเป็นสีชมพูเข้มๆ เห็นปะคะ แล้วเป็นเป็น glitter ด้วยนะ แล้วในขณะเดียวกันเป็นเยอะใช่ไหมพี่ฟอร์ก็ลากมาที่ขอบขอบตาเลยให้มันบรรจบกันนะ แล้วก็ลากมาที่ขอบตาล่างอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ อู้อู้เสร็จไม่ใช่ค่ะ พอมันได้แบบนี้แล้วใช่ปะพี่ฟอร์ก็จะใช้แปรงอีนี่เลย shading brush นะในค่อยๆนะคะ blend เขา blend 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 แบบใจเย็นๆนะคะดินสอตัวนี้ดีอย่างหนึ่งว่าอ่ะมันไม่มันไม่มันนะ แล้วก็แบบค่อนข้างที่จะติดทนเลยแหละ พี่ฟอร์ไปซื้อมาจากที่ร้านโอเกนกิจำได้แบบเอ้ยเห็นยี่ห้อนี้มานานแล้วแบบเอออยากลองก็เลยลองซะเลย blend ให้มันฟุ้ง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 ขึ้นมา ฟุ้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เราก็ blend ตรงนี้ด้วย ทำต่อ blend แบบไล่สีอะค่ะ ให้มันค่อยๆเข้มขึ้น เข้มขึ้น เข้มขึ้น เราใช้แทนอายแชโดว์ค่ะ มันสามารถใช้แทนกันได้ มันอยู่ที่ว่าเราจะ blend ยังไงนะคะ พอเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ พี่ฟอก็จะใช้ Canmake เนี่ย ที่เป็นสีขาวที่ชอบเป็น highlight shading จมูก ใช้กับแปรงไหมทำตรงเนี้ย ให้มันเห็นเป็นสีขาวตัด พี่ฟอก็เอาตรงนี้เลย เนี่ยใครใช้กับแปรงเรียวเทคนิคนะ กดพับตรงเนี้ย ตรง ตรง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเบ้าตา ให้มันเป็นสีแบบเนื้อเนื้ออย่างเงี้ยนิดนึง blend ให้มันกลืนๆกันนะคะ เสร็จปุ๊บ พี่ฟอร์จะใช้ตัวนี้เป็น glitter ของ โฟร์ ยู ทู มันจะเป็น gel liner สีขาวๆอะค่ะอ่ะพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เอา cotton bud กรีดเมื่อกี้เอาไมค์ไปวางข้างๆเฉยเลย ถ้าเสียงเบาก่อนนั้นเนี่ยขอโทษนะคะ พอดีพี่ฟอร์ไปเข้าห้องน้ำแล้วลืม ขอพี่ฟอร์ขอเติมอีกนิดแล้วกันนะกรีดอายไลเนอร์ พี่ฟอร์ใช้ของอะไรเนี่ย มีมีมี แล้วเรานะก็ใช้ตัวนี้ L'oreal นะ Super Liner ตัวนี้เขียนเป็น Inliner ตัวนี้ไม่มีขายที่เมืองไทยเสียใจด้วยใช้ดีมาก เขียนเป็น Inliner สีดำ และเราก็ปัดมาสคาร่าวันนี้พี่ฟอร์ใช้ของ The Face Shop นะคะ Waterproof Mascara Mascara ปัดแค่รอบเดียวพอ เพราะเดี๋ยวเราจะติดขนตาปลอม แล้วก็ขนตาล่าง แน่แล้วต่อมานะคะ เราจะมาทำการติดขนตาปลอมกัน ใส่แค่ติดแค่คู่เดียวพอนะคะ พี่ฟอร์ว่าคู่เดียวก็สวยแล้ว ขนตาปลอมที่พี่ฟอร์ติดนะคะ นี่เป็นของบอกต่อนะนี่นะคะ อ่ะต่อมาเราจะเป็นงานหน้ากันแล้ว ทุกอย่างตรงนี้เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะรองพื้นที่เราจะใช้ในวันนี้เป็น Beauty Rust ที่พี่ฟอร์เคยใช้ไปแล้ว คุณสมบัติตัวนี้เนี่ยที่พี่ฟอร์ใช้เพราะอะไร เพราะว่าเขามีสารกันแดดนะคะ ที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงถึง ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สามบวกนั่นเองนะคะ และ ddcream ตัวนี้นะคะ ที่พี่ฟอร์ใช้เนี่ย ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ใช้ได้ค่ะ พี่ฟอร์ก็จะใช้สีเขาก็จะค่อนข้างพี่ฟอร์เคยใช้ไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้สีจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ฟอร์ใช้สีเดียวในวันนี้ พี่ฟอร์ใช้สีนี้เป็นสี Natural Look สำหรับผิวขาว ผิวขาวเหลืองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเมื่อกี้พี่ฟอร์ไม่ได้ทาครีมกันแดดนะ เพราะว่าพี่ฟอร์ใช้ตัวนี้อยู่แล้ว ก็ ทาไปให้ทั่วหน้านะคะ ค่อยๆกด ค่อยๆกดไป ddcream ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ เขาการันตีเลยว่าผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะ แล้วพี่ฟอร์ก็ใช้แล้วก็ไม่ทำให้อุดตันจริงๆด้วยนะคะ ใช้แล้วไม่ทำให้หน้ามีสิวอุดตันอะ makeup น่ะไม่มีถูกไม่มีผิดตรงที่ว่าเออเราควรจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนดี เพราะบางคนเขาก็บอกว่าเขากลัวแต่งตาแล้วเลอะเขาก็เลยแต่งตาก่อน แต่ในกรณีบางคนที่แม่นแล้วเนี่ยเขาก็จะลงรองพื้นไปเลย เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลาเนอะ เห็นเวลาบางทีพี่ฟอก็ บางครั้งก็เอาลงก่อนบ้าง บางครั้งก็เอาลงหลังบ้าง แล้วแต่อารมณ์เนอะ เห็นไหมเพียงแค่นี้เราก็จะได้หน้านะคะ ขาว เนียนกริบ แล้วก็ข้อดีของ ddcream ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครที่ผิวแห้งนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง powder ทับเลย สามารถปล่อยไปอย่างเงี้ยแล้วแต่งหน้าได้ เพราะว่าเนื้อ ddcream ตัวนี้คุมมันนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนผิวมันจัดค่ะ จัด powder ทับเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูเยิ้มนะ แต่สำหรับพี่ฟอร์พี่ฟอร์ผิวแห้ง จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ เพราะดูดิ มันไม่หลุดเลยอะดูดิ เห็นปะมันก็เนียนกริบไปเลยแต่อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวพี่ฟอร์จะต้องไปงานราตรีใช่ไหมคะ พี่ฟอร์ต้องการให้มันมีความสมจริงนิดนึง พี่ฟอร์ก็ขอจะแตะแป้งนี้นะคะ Physicians Formula Botox เป็นแป้ง Botox แตะเบาๆนะ เพื่อให้มันอยู่ติดทนมากขึ้น เพราะว่างานราตรีมันจะต้องมีแบบว่าถ่ายรูป เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวฉันไม่สวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตะไปเบาๆ พี่ฟอก็แค่ทำเบาๆพอ ไม่ไม่ไม่เน้นหนาเห็นไหมคะ เพราะพี่ฟอก็ไม่ใช้กับพับ เพราะว่าจริงๆตัว ddcream ตัวเนี้ย ทาอย่างเดียวอะก็อยู่แล้วสำหรับผิวพี่ฟอเพราะพี่ฟอเป็นคนผิวแห้ง พออายุมากขึ้นผิวแห้งเฉยเลย เมื่อก่อนเป็นคนผิวแบบผสมนะ โอ้เรียกว่ามันเลยแหละ พออายุมากขึ้นก็มันก็เปลี่ยนแปลงอะเนอะ contour หน้ากันดีกว่าค่ะนี่เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตพี่ฟอก็คือการ contour นะคะ เคาะดีๆ ไปทำสภาพหน้าของเรา พี่ฟอก็เป็นคนหน้าใหญ่เนาะ เฮ้ยแต่ตั้งแต่ไปฉีดฟิลเลอร์นะ มีแต่คนทักอะว่าแบบพี่ฟอหน้าเด็กลง จริง มันดูอิ่มขึ้นคืออีอีข้างเนี้ย ที่พี่ฟออะตอบไง พอมันพอมันมีปุ๊บมันเต็มปิ้มเลยอะแบบ คือพี่ฟอแบบมั่นใจมากขึ้นอะเอออันนี้คือแบบพูดตามความรู้สึกจริงนะแบบ เอ้ยมันสวยขึ้นจริง ๆ แบบว่าเออมีแต่คนทักอะ ค่อยๆ blend ค่อยๆ blend มันเหมือนการระบายสีนะ ปึ๊บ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  หน้าผากนิดเดียวพอเพราะว่าพี่ฟอเป็นคนหน้าผากหน้าหน้าผากแคบไม่ต้องแบบเยอะมาก แล้วก็เน้นไปที่เอ่อ กราม อ่ะพอเรามีกรอบหน้าแล้วเห็นไหมคะ โอ้โห เริ่มที่จะหน้าเรียวลงมาแล้วนะคะ พี่ฟอนะจะต้องทำการ shading พี่ฟอนะจะต้อง highlight shading จมูกเหมือนเดิมตัวเดิม Canmake คือพี่ฟออ่ะ ก็ชอบตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรมันใช้ดีแล้วมันก็ถูกด้วยนะ อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นฝากเพื่อนซื้อถูกมาก พี่ฟอก็ดั้งเลยค่ะ ก็อีกนิดนึง เราก็ใช้สีขาว ทาตรงนี้ แล้วก็ใช้สีขาวตรงนี้ ฟอร์นะคะ จะปัดแก้มของมิลเล่ตัวนี้ นี่นะ สีพี่ฟอร์จะปัดสีเนี้ย สีชมพูอ่อนจริงๆแบบอ่อนอ่อนมาก เป็นสีชมพูแบบอ่อนๆเลยอะใช้กับแปรงที่เขาให้มาเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฟอร์จะบอกว่าเพราะอะไรถึงต้องใช้สีอ่อนขนาดนี้ เป็นงานกลางคืนพี่ฟอร์ไม่กลัวนะ เพราะว่าจะ shimmer glitter พี่ฟอร์ก็ฟาดอะบอกเลยฟาดไม่ยั้ง แล้วก็ blend ค่ะ ตรงเนี้ยที่เป็นที่ปัดแก้มอะกับตรงเนี้ยให้มันเข้ากัน เห็นไหมคะ มันจะเป็น glitter ที่แบบเป็นเป็นสีชมพูอ่อนๆ เพราะว่า เนี่ยดูสีใกล้ๆ พอทาไปแล้วอ่ะมันก็เป็นแค่สีชมพูอ่อนๆ ที่แบบอ่อนมากจริงๆ คือเอามาทำไฮไลท์ก็ได้นะคะ แต่พี่ฟอร์เนี่ยเอามาประยุกต์ในการทาแก้ม ได้เหมือนกัน แล้วก็ปัดอีกข้างหนึ่ง พี่ฟอร์ก็จะทำการปัดคิ้ว เพราะว่าคิ้วมันเข้มอยู่แล้วพี่ฟอร์ก็จะใช้สีของเคสสีทองทองปัดคิ้วลงไปให้สีมันอ่อนลง เราจะมาทาลิปสติกกัน เนื่องจากว่ามันเป็นโทนแดงใช่ป่ะ พี่ฟอร์บอกแล้วพี่พี่ฟอร์จะเน้นไปที่ตากับปาก พี่ฟอร์จะทาสีนี้เลยค่ะของบาบาร่านะ สีเบอร์สิบเอ็ด สีแบบโอ้โห เข้มมากเลยค่ะ แดงแปรดเห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดไปงานเลี้ยงไปงานราตรีคืนนี้พี่ฟอร์ใส่ชุดสีแดงเพราะว่าพี่ฟอร์บอกแล้วว่าเป็น makeup เนี่ยก็จะเป็นออกแนวเอ่อโทนสีแดงพี่ฟอร์จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แน่แล้วก็หลับตาเห็นได้ไหมคะว่าพี่ฟอร์เนี่ยใช้เพียงแค่ดินสอแท่งเดียวในการแต่งตาง่ายมากซึ่งน้องๆสามารถนำไปประยุกต์แต่งตามได้เหมือนกันนะคะ จริงๆอ่ะต้องพี่ฟอร์แนะนำว่าต้องเน้นดินสอนิดนึงนะเอาที่มันแบบ blend สีง่ายเพราะว่าบางยี่ห้อพี่ฟอร์เคย blend แล้วแบบ ห่วยมากแต่ยี่ห้อเนี้ยผ่านเลยค่ะ blend แล้วสีสวยมากแล้วก็เห็นไหมคะสีปากแซ่บแซ่บมากแซ่บลืมส่วนแก้มเนี่ยพี่ฟอร์ไม่ได้แบบปัดสีให้มันเด่นชัดเพราะเนื่องจากว่าตาเด่นแล้วชุดก็เด่นแล้วชุดแดงแป๊ดขนาดนี้นะคะแล้วปากก็เด่นแล้วพี่ฟอร์เลย drop สีแก้มให้มันแบบอ่อนๆพอให้แบบถ้าเห็นตัวจริงมันจะมีประกายเลื่อมๆนะคะแต่ในนี้มันจะดูแบบเอ่อมันอาจจะดูมองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมันเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะผิวเนียนแล้วตาชัดปากชัดพอก็อย่าลืมนะคะกด subscribe ให้พี่ฟอร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ